ถ้าถามว่าอะไรคือสิ่งที่แฟนๆเชลซีหงุดหงิดที่สุดณตอนนี้ ทุกคนก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าการเปลี่ยนตัวของเอนโซมาเลสกาที่ทำให้ทุกคนแทบจะเป็นบ้า บางคนก็ด่าพ่อล่อแม่ไล่มาเลสกาออกบอกมือไม่ถึง และนี่คือสาเหตุทั้งหมดที่ผมจะมาบอกว่าทำไมมาเลสกาถึงถอดตัวรุกออกเวลาเหลือผู้เล่นเพียง 10 คนครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมท็อปอีกเช่นเคยนะครับแฟนๆเชลซีทุกคนหัวร้อนอยู่ใช่ไหมครับ ผมเองก็หัวร้อนเช่นกัน นี่ก็เป็นเกมที่ 4 แล้วนะครับที่เราไม่ชนะใครเลย ถ้าไม่นับเกมคาราบาวครับ ตอนนี้กระแสต่างๆ นานาก็เริ่มที่จะมีการบอกแล้วว่าปลดมาเลสกาได้แล้วมาเลสกาเอาแผนไม่ดี เปลี่ยนตัวไม่ถูกใจ โอเคก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับผมอยากจะขอบอกตรงนี้ขอพูดตรงนี้ก่อนเลยว่า ตัวผมเองไม่ได้เป็น big fan หรือเป็น FC ของเอนโซมาเลสกาเลย ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ชอบเอนโซมาเลสกาด้วยซ้ำผมไม่ชอบสไตล์การคุมทีมของมาเลสกาแล้วก็ในเรื่องของแท็กติกเองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความคล้ายเป๊ปแล้วก็มีความน่าเบื่อมันดูเป็นระบบมากเกินไป ซึ่งผมเองอ่ะยังชอบพอชมากกว่ามาเลสกาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ของผมก็จะไม่เอียงไปทางมาเลสกาอย่างแน่นอนครับโอเคครับมาพูดกันในเรื่องของเกมนี้กันดีกว่าว่าเราเริ่มต้นเกมได้อย่างดีนะครับผมจะไม่ขอลง detail เกี่ยวกับแผนการเล่นมาก ผมจะให้ดูว่าครึ่งแรกไบรตันมีค่าสถิติ XG เพียงแค่ 0.12 เท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ แล้วเราก็คุมทุกอย่างได้อยู่หมัด การเล่นระหว่างซานโตสไคเซโดเอนโซผมว่ามันเล่นเนียนมากๆ เหมือนเล่นกันมาหลายเกมเลยนะกองหลังเนี่ยแม้แต่ยอเรลฮาโต้นะครับก็ที่เพิ่งเล่นเป็นตัวจริงนัดแรกก็ไม่ได้เจองานหนักมาก เพราะสิ่งที่มาเลสกาวางแผนไว้มันก็ไม่ได้ทำให้กองหลังเนี่ยเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากสักเท่าไหร่นะแต่สุดท้ายแล้วครับเราก็มาแพ้ภัยตัวเองเมื่ออังเดรซานโตเนี่ยก็จับบอลห่างตัวทำให้มิโตมะเนี่ยวิ่งแซงไป แล้วก็ส่งบอลไปที่โกเมสและชาโลบาก็ไปทำฟาวล์แน่นอนครับว่าจังหวะนี้ผมว่ายังไงก็แดง 100% ความผิดพลาดนี้มันเป็นของอังเดรซานโตส 100% เช่นกันแบบไม่ต้องสงสัยเลยนะ แต่ผมก็ยังแอบหวังว่านะ คือทุกคนคิดเหมือนผมไหมว่าถ้าตรงนั้นไม่ใช่ชาโลบา เป็นแบบฟานไดล่ะ เป็นซิลวาล่ะ มันทำได้ดีกว่านี้ไหมอ่ะคือผมไม่ได้บอกนะว่าชาโลบาไม่เก่ง หรือว่าเราไม่ควรให้เครดิตชาโลบาในนัดที่ผ่านๆมาที่เขาแบกทีม แต่ถ้าพูดถึงอ่ะถ้าเราลองคิดดูอ่ะถ้าตรงนี้มันเป็นฟานไดล่ะ มันเป็นซิลวาล่ะมันน่าคิดว่า เขาจะมีวิธีการจัดการที่ดีกว่านี้ไหม โอเคครับเอนโซมาเลสกาก็เลือกเปลี่ยนตัวทันทีส่งจอร์จอาเชมปงลงแทนอังเดรซานโตสนะครับก็มาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ของชโลบาแหละ อันนี้ก็ basic สุดๆแหละ ถ้ากองหลังโดนใบแดงแล้วก็ส่งกองหลังอีกคนลงมาแทน ประมาณนั้น อันนี้ผมว่าทุกคนเข้าใจเหมือนกันหมดว่าเป็นเรื่อง basic ที่ต้องทำอยู่แล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นนั่นก็คือ เชลซีขาดสมดุลตรงกลางสนามครับ เพราะว่าไบรตันเนี่ยเขาเล่นเกมรุกมากขึ้นใส่ผู้เล่นเข้าไปในแดนของเชลซีมากขึ้นกว่าเดิมทำให้มอยเซสไคเซโดต้องถอยลงต่ำไปช่วยเซนเตอร์อยู่บ่อยครั้ง การที่ไคเซโดลงไปช่วยเซนเตอร์เนี่ยก็เพราะว่า 1 ไบรตันเริ่มที่จะ overload ผู้เล่นมากขึ้น 2 เซนเตอร์ 2 คนของเราเนี่ยไม่ใช่คนที่มีประสบการณ์หรือว่าไว้ใจได้เท่าไหร่ทำให้พื้นที่ตรงกลางเนี่ยมันเริ่มที่จะเปิดโล่งมากขึ้น โดยเฉพาะบริเวณโซน 14 ซึ่งเป็นโซนที่อันตรายที่สุดของสนาม เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยสามารถที่จะเล่นเกมรุกได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงเข้าไปยิง การส่งให้กองหน้าให้ปีกวิ่งทะลุลายคือทำได้หมดเลยณโซนนี้นะครับซึ่งโค้ชหรือว่าผู้จัดการทีมหลายๆคนเนี่ยเขารู้อยู่แล้วแหละว่าพื้นที่ตรงกลางสนามอะตรงโซน 14 เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไม่ควรให้คู่แข่งมาได้เล่นตรงนี้สักเท่าไหร่แน่นอนว่าเราก็ต้องป้องกันตรงกลางสนามให้ดีที่สุดโอเคหลายๆคนอาจจะบอกว่าวันนี้เจมเนี่ยเอามิโตมะอยู่เอามินเตอยู่จะเอากุสโต้ลงมาช่วยเจมทำไมใช่ครับแต่ว่ามันเอาอยู่จริงๆนะเมื่อเรามี11คนเท่ากันพอเราเหลือ10คนเนี่ยมิโตมะก็เริ่มเอาชนะเจมได้อย่างในภาพครับเราจะเห็นว่าไคเซโดต้องดูผู้เล่นถึง2คนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะประกบใครดีถ้าลูกนี้คาดิโอกูส่งน้ำหนักดีๆเนี่ยผมว่ามิโตมะได้ยิงอย่างแน่นอนและเราก็จะเห็นว่าเอสเตวาวิลเลียนเนี่ยวันนี้ก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดีมากซึ่งยังคงต้องพัฒนาอีกเยอะนะในด้านเกมรับแต่ผมเข้าใจว่าในส่วนของเกมรุกเนี่ยผมไม่เถียงเลยนะว่าเขาทำได้เนียนมากๆจริงๆแล้วก็ทำได้โดดเด่นมากๆในวันนี้ผมจะบอกว่าพอเชลซีเหลือ10คนการยืนตำแหน่งการประกบตัวของเชลซีก็เริ่มที่จะสับสนแล้วก็มั่วมากขึ้นกว่าเดิมครับมันเกิดจากการที่มาเลสกาวางแผนไว้เป็นโครงสร้าง ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับให้เห็นภาพนะครับก็คือมันเกิดจากการที่มาเลสกาวางแผนไว้เป็นโครงสร้างทั้งทีมเมื่อบอลอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาใครมีหน้าที่ทำอะไรและนักเตะทุกคนก็จะรู้ตำแหน่งของตัวเองและทำไปพร้อมๆกันแต่เมื่อมันขาดหายไปหนึ่งตำแหน่งทำให้คนอื่นๆต้องมาทดแทนตรงนั้นมันก็เลยกระทบไปทั้งระบบทำให้การยืนตำแหน่งการวิ่งมันเริ่มที่จะสับสนมากขึ้นอย่างจังหวะในภาพนะครับไคเซโดต้องวิ่งมาประกบคาดิโอกูริมเส้นแทนที่จะเป็นเจมหรือเอสเตวาลผมขอหยุดไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเราลองคิดตามดูนะครับว่าเป็นเราเราจะทำยังไงเอสเตวาลวิลเลียนโดนเลี้ยงผ่านไป2ครั้งเกมรับของเอสเตวาลก็ดูจะงงๆแล้วก็ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ไบรตันชอบบุกมาทางฝั่งขวาเราบวกกับไคเซโดก็ต้องลงต่ำไปช่วยในตำแหน่งของเซนเตอร์ฝั่งขวาเช่นกันแน่นอนพอเราเห็นแบบนี้เราก็ต้องเริ่มที่จะหาการเล่นเกมรับมากขึ้นกว่าเดิมและเมื่อเรามองไปที่สำรองของเรานะครับก็เหลือเพียงแค่มาโลกุสโตกับเบโนบาเดชิลซึ่งบาเดชิลเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่าเพิ่งหายบาดเจ็บกลับมาแล้วก็เป็นคนถนัดเท้าซ้ายถ้าจะมายืนฝั่งขวามันก็จะดูแปลกๆไปหน่อยถ้าถามผมนะถ้าสมมุติว่าเซนเตอร์เราอยู่ครบอะผมคิดว่ามาโลกุสโตน่าจะไม่ได้ลงอาจจะส่งโตซินหรือเวสลีย์โฟฟาน่าลงไปแทนตรงนั้นไหมเพื่อที่จะให้ไปยืนเป็นหลัง3และลิสเจมเนี่ยก็ยืนวิงแบ็กเหมือนเดิมหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยป๊อตหรือเปล่าเจอทีมเล็กเนี่ยเราเป็นทีมใหญ่นะเราก็ต้องบุกใส่ดิไม่ใช่มาเล่นเกมรับ11คน10คนแบบนี้ขอโทษนะครับคุณมีเซนเตอร์2คนอายุ19ปีที่ลงเล่นพรีเมียร์ลีกรวมกันไปแค่6นัดถ้าคุณเป็นโค้ชละคุณจะไว้ใจเซนเตอร์2คนนี้หรือเปล่าและบวกกับต้องไปเจอมิโตมะมินเตเจอกับเดนนี่เวลเบกอย่างเงี้ยมันจะไหวเหรอถ้าเป็นผมผมจะยอมเสี่ยงเล่นเกมรับดีกว่าใส่เกมรุกเต็มสูบแล้วก็ให้ทุกคนมองว่าเอ้ยคนนี้มันไม่ป๊อตว่ะมันเล่นเกมรุกว่ะเพราะว่าเซนเตอร์2คนน่ะมันไม่ได้ไว้ใจได้ขนาดนั้นไงมันเล่นเกมรุกไม่ได้เวลาโดนสวนกลับมาเนี่ยมันพลาดครั้งเดียวมันก็คือแพ้เลยนะโอเคเราไปดูในจังหวะที่เราโดนตีเสมอดีกว่าว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับจากภาพเราจะเห็นได้ว่าไคเซโดเนี่ยโดนดึงขึ้นมาสูงเพื่อประกบโกเมสแล้วก็ดึงเจมขึ้นมาอีกคนเพื่อประกบคาดิโอกูทำให้มินเตเนี่ยดวล 1-1 กับกุสโต และไคเซโดเนี่ยยังต้องลงไปซ้อนในตำแหน่งเจมอีกซึ่งตำแหน่งเนี่ยมันก็ดูรวนแล้วก็มั่วๆไปหมดจนมินเต้เนี่ยเลี้ยงไปเปิดได้อ่ะผมถามหน่อยว่าลูกเนี้ย ถ้าเป็นฟานไดอะ จะหม่งสกัดได้ปะนี่คือการประกบตัวที่โคตรจะ basic อะผมว่าอาเชมปงเนี่ยควรจะทำได้ดีกว่านี้ซึ่งลูกเนี้ยผมคิดว่าอาเชมปงรับไปเต็มๆเลย 100% หลังจากนั้นครับเชลซีก็ส่งโรเมโอลาเวียลงมาแทนเนโต้แล้วก็บาเดชิลแทนฮาโต้ที่เป็นตะคิว ลาเวียลงมาแก้เกมยังไงก็เอามายืนตรงพื้นที่ระหว่างกูสโต้กับเจมเหมือนกับว่าไปช่วยกูสโต้ซ้อนอีกทีแหละอ่ะและแล้วเราก็เสียประตูที่2อีกจากแบบเดิมเหตุการณ์เดิมๆกับการเล่นกับดักล้ำหน้าอันเดิมๆอันนี้ผมเห็นใจมาเรสกานะเพราะว่าถ้าจะเปลี่ยนอ่ะมันต้องเปลี่ยนทั้งระบบเซตระบบเกมรับใหม่หมดเลยซึ่งไอ้แผนนี้มันเล่นได้ถ้ากองหลังเราเข้าใจเกมกองหลังเราเก่งพอมีประสบการณ์มากพอแต่พอมันเป็น setter ชุดนี้เนี่ยผมว่ามันกลายเป็นจุดอ่อนไปเลยอะเรามาพูดถึงในจังหวะอื่นบ้างวันนี้ที่ผมหยิบยกมานั่นก็คือผมขอพูดคนนี้เป็นพิเศษหน่อยนั่นก็คือจอร์จอาเชมปง คือผมเข้าใจนะว่าเขาเป็นคนที่ กล้าเล่นกล้าเสี่ยงเลี้ยงบอลขึ้นไปหน้าได้นู่นนี่นั่นได้แต่บางทีเนี่ยเราเห็นแล้วไหมว่าพอเป็นเด็กอ่ะมันไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนมันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนพอมันทำอ่ะ มันก็จะรู้ว่าโอเคอันเนี้ยทำไม่ได้ทำแล้วเสีย ก็อย่างที่เห็นครับว่าจอร์จอาเชมปงก็พยายามที่จะเลี้ยงขึ้นหน้าไปบ้าง จนบางทีเนี่ยมันก็เสียบอลแล้วก็เข้าสู่การสวนกลับของไบรตันทำให้เจอกับความอันตรายอย่างมากเลย แทนที่จริงๆแล้วว่าเราเหลือ10คนเราควรจะเล่น play safe กว่านี้ไงส่วนจังหวะของมาโลกุสโตที่เอนโซแทงให้ลูกนี้หลายๆคนลูกนี้เป็นมีมในทั่วอินเทอร์เน็ตเยอะมาก ผมจะบอกว่ามันมองได้2ทางนะหนึ่งทางที่ทุกคนมองอ่ะมันก็คือ คุณแตะไปดิคุณเลี้ยงไว้ดิความเร็วคุณก็มีเพิ่งลงมาด้วยทำไมล่ะทำไมไม่แตะไปเลยแต่อีกมุมนึงอ่ะ ผมคิดว่ากุสโตมันต้องคิดแบบนี้นะนั่นก็คือมันอยากเก็บบอลไว้กับตัวไม่อยากเสียบอลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าพอเป็นทีมเด็กไม่ได้มีประสบการณ์มากเนี่ยการตัดสินใจอ่ะมันยังมีความแปลกๆอยู่โอเคในมุมของกุสโตมันมองได้ว่า อยากเก็บบอลไว้กับตัวเพราะว่าทีมเราอ่ะเหลือแค่10คนไม่อยากเสียบอลไม่อยากโดนบุกอีกแต่ถ้าชั่งน้ำหนักกันอ่ะผมว่ากุสโตถ้ามันมาดูเทปอีกหนึ่งรอบอ่ะ แน่นอนผมว่ามันเลี้ยงขึ้นไปแน่นอนเพราะว่าโอกาสที่มันจะได้ยิงประตูอ่ะมันมีสูงมากกว่าพอมันล็อกกลับมามันก็กลายเป็นว่าเสียของไปเลยสำหรับลูกนี้ผมว่า ถามว่าผิดไหมที่ล็อกกลับมาเก็บบอลไว้กับตัวผมว่ามันก็ไม่ได้ผิดนะจังหวะนั้นมันเสี้ยววินาทีเดียวจริงๆแต่ถ้าถามว่ามันมาดูเทปอีกรอบหนึ่งอ่ะสิ่งที่ถูกต้องอ่ะผมว่าควรจะลากขึ้นไปแล้วยิงประตูจบให้ได้เท่านั้นเองครับอีกหนึ่งคนที่ผมอยากจะพูดถึงนั่นก็คือเบอร์โนบาเดชิลวันนี้ลงมาเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า ไม่แทบไม่ได้ช่วยอะไรกับทีมสักเท่าไหร่ คือเนี่ยมันมีบางลูกที่ลูกง่ายๆ basic basic การประกบตัวการโหม่งอ่ะ มันยังทำไม่ได้เลยเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยมันให้เขาโหม่งฟรีๆได้ยังไงผมงงอ่ะหลายๆคนเนี่ยคงจะพูดว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นไงล่ะเปลี่ยนตัวลงมาก็แพ้อยู่ดีเนี่ยในวิเคราะห์แผนไว้อย่างนั้นสุดท้ายก็แพ้อยู่ดีก็ไม่ได้ชนะนี่คือทุกคนต้องแยกให้ออกก่อนว่าการเปลี่ยนตัวที่ดีกับการเปลี่ยนตัวที่มีเหตุผลเนี่ยมันแตกต่างกันผมไม่ได้บอกนะว่าแผนของเอนโซมาเรสกาการเปลี่ยนตัวของเอนโซมาเรสกามันดีและมันถูกต้องแต่มันมีเหตุผลของมันที่เขาเปลี่ยนลงมาเราลองดูทรัพยากรของเราณตอนนี้ดิมันทำได้เท่านี้จริงๆผมไม่โทษมาเลสกาเลยนะนัดเนี้ยถ้าจะบอกว่ามาเลสกาเปลี่ยนตัวไม่ดีเนี่ยผมว่าโทษในนัดที่เจอแมนยูยังรู้สึกว่ายังมีความผิดมากกว่านัดนี้ซึ่งนัดนี้ผมรู้สึกว่าเขาก็แก้เกมตามที่มันต้องแก้ไปอ่ะก็เท่านั้นเองเราลองมองย้อนกลับไปดูเราเล่นมาทั้งหมด8เกมเกมแรกเราเสมอกับพาเลตที่เขาล้มลิเวอร์พูลได้แถมเรามีโอกาสทองจากดีแลบซานโตสเอสเตวาลแต่ก็พลาดไปนัดที่4เนี่ยเราจำเป็นต้องพักผู้เล่นครึ่งหลังเนี่ยเราน่าจะชนะ 4-0 ด้วยซ้ำทั้งเนโต้ทั้งพาเมอร์ก็มีโอกาสสำคัญแต่ก็ทำไม่ได้แล้วก็พลาดจังหวะทุ่มไกลเองนัดที่5เราโดนใบแดงตั้งแต่นาทีที่5แล้วก็ไม่ได้จุดโทษจากจังหวะของเจาเปโด นัดที่6เป็นฟอร์มที่ดีที่สุดของเราจนกระทั่งเราโดนใบแดงเฮ้ยนี่ผ่านมา8นัดเราไล่มาเลสกากันแล้วเหรอผมถามจริงใน4จาก5เกมหลังที่เราแพ้เราเหลือผู้เล่นเพียงแค่10คน อีกเกมที่เราแพ้คือการเจอกับบาเยิร์นเป็นทีมที่ดีที่สุดที่เราเจอมาในยุคของมาเลสกาเลยเราเพิ่งลงเล่นในเกมที่มีกองหลังตัวกลางฟิตพร้อมเพียงแค่คนเดียวซึ่งก็โดนไล่ออกอีกนั่นก็คือชโลบาไม่มีกองหน้าธรรมชาติเลยนอกจากมาร์กิลที่มาเลสกาก็ไม่ค่อยเห็นค่าสักเท่าไหร่ และผู้เล่นที่ดีที่สุดของเราก็ไม่ได้ลงพาเมอร์มีปัญหาอาการบาดเจ็บตั้งแต่ฟุตบอลโลกและกองหลังตัวกลางที่ดีที่สุดของเราก็พักทั้งฤดูกาลตัวสำรองหลายคนก็ยังไม่ได้เก่งแล้วก็ไม่มีประสบการณ์แต่ถูกบังคับให้ลงเล่นเยอะขึ้นเพราะการบาดเจ็บของคนอื่นๆมาเลสกาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเน้นย้ำความสำคัญกับการเซ็นสัญญาแค่คนเดียวก็คือกองหลังตัวกลางที่เขาอยากได้มากๆแต่เจ้าของทีมก็ปฏิเสธอีกและเดาซิว่าตรงไหนที่มีปัญหามากที่สุดและจุดไหนที่แฟนๆบ่นมากที่สุดนั่นก็คือกองหลังนั่นเองใน16เกมพรีเมียร์ลีกหลังสุดเนี่ยถ้าเราเล่น11 11 คนมีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะที่มีค่า XG บอกว่าเราควรจะแพ้เราไม่มี pre-season ที่ดีด้วยซ้ำอ่ะเรามีตารางแข่งที่แน่นมากทำให้ผู้เล่นเหนื่อยล้าแล้วก็ยังไม่เข้าที่ซึ่งนำไปสู่อาการบาดเจ็บที่มากขึ้นอีกแล้วนี่เราพูดถึงการจะไล่มาเลสกาออกแล้วเหรอผมถามจริงๆกับสิ่งที่มาเลสกาต้องเจอกับสิ่งที่ทีมต้องเจอเนี่ยโอเคแน่นอนแหละว่ามาเลสกามันอาจจะทำผิดบ้าง 1-2 ครั้งทั้งการเปลี่ยนตัวในนัดเจอแมนยูที่เร็วเกินไปหรือการวางกลยุทธ์ต่างๆที่หละหลวมแต่ดูสิ่งที่เขาทำมากับสิ่งที่เขาต้องเจอตอนนี้ดิผมว่ามันก็น่าเห็นใจสำหรับมาเลสกาเหมือนกัน บอกอีกครั้งนึงนะครับว่าผมอ่ะไม่ได้ชอบตัวมาเลสกาเลยแม้แต่นิดเดียวนับตั้งแต่ที่เขามาคุมจนถึงวันนี้ผมไม่ได้ชอบแผนเขาเลยและทุกครั้งที่ผมนั่งดูผมก็ยังรู้สึกว่าผมเบื่อเวลาปีกของเราโดนลุม 2 1 3 1 ตลอดเวลาเนี่ยผมเบื่อแล้วก็ถ่ายบอลอยู่ที่กองหลังตลอดเวลาเนี่ยผมเบื่อแต่สุดท้ายเราต้องให้ความแฟร์ต่อเขาช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราต้องให้กำลังใจทีมไม่ใช่หรอตอนนี้ทีมเรากำลังมีนักเตะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนักเตะก็เสียกำลังใจ คนสำคัญเราก็ไม่อยู่อีกเฮ้ยคือเราต้องให้กำลังใจทีมหรือเปล่านะตอนนี้ ผมว่านะช่วงนี้เชลซีแค่ประคองตัวเองให้แพ้น้อยที่สุด จะเสมอจะอะไรไม่ว่ากันเพราะกองหลังมันเจ็บเยอะมากจริงๆ พอตัวหลักกลับมาหมดเนี่ยผมว่าเรายังมีโอกาสที่จะจบ top 4 ได้อยู่ นี่มันเพิ่งผ่านมาแค่ 8 นัดเอง ตอนนี้เราต้องยอมรับว่าทีมเราอ่ะมันเด็กอยู่ มันต้องใช้เวลาอย่าไปคาดหวังกับมันเยอะ เราต้องมองเชลซีแบบที่บอร์ดบริหารเรามองแบบที่เจ้าของเขามองเชลซี ผมเข้าใจนะว่าอารมณ์แฟนๆเชลซีแฟนๆบอลน่ะมันก็ต้องอยากที่จะชนะแหละเป็นธรรมดา ผมก็อยากที่จะชนะ แต่เมื่อบอร์ดบริหารทิศทางมันเป็นแบบนี้มันทำไงได้ เราก็ต้องเข้าใจแล้วก็อดทนกับมันต่อไป ใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ